ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChampPittawat นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไป อะไรนะ Vlog Christmas หนึ่งวันนะครับ เราจะไปที่ Martin Place กันที่เขาบอกว่ามีต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ นะวันนี้เราจะไปด้วย tram นะฮะ tram ก็จะเหมือนกับ เหมือนกับอะไรนะ รถไฟ
ไปขนาดเล็ก
รถรางขนาดเล็กนะครับของที่นี่นะ ซึ่งก็สะดวกสบายมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องรีบไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่วินยาร์ดนะครับ ซึ่งสถานที่นี้เป็นใจกลางเมืองซิดนีย์เลย เป็นเหมือนคล้ายๆสีลมบ้านเรา ก็คือเป็น แหล่งออฟฟิศนะครับ ซึ่งที่นี่มีความ special ในช่วงคริสต์มาสนั่นก็คือเขาจะมี ต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับ ที่เรียกว่า อืมใหญ่ที่สุดแล้วในในในซิดนีย์นะฮะ ต้องบอกแบบนี้ว่าซิดนีย์ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะไม่เหมือนยุโรปหรืออเมริกานะที่จะมีหิมะอะไรอย่างนี้ ซึ่งหลายคนก็คาดหวังว่า เอ๊ะทำไมออสเตรเลียไม่หนาวเลย ไม่หนาวเลยครับ ตอนนี้ก็คือ ร้อนนะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะ ซึ่งก็ ร้อนจริง ร้อนมาก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าต้นคริสต์มาสที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในมหานครซิดนีย์เป็นเยี่ยงไรนะจ๊ะ นี่ต้นคริสต์มาสนะที่ ใหญ่ที่สุดในมหานครซิดนีย์ซึ่งวันนี้ก็ คนเยอะนะฮะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่มีจัดงานแบบนี้ก็โอ้ใหญ่ปะใหญ่ปะ ไปเดี๋ยวเราไปซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์กันดีกว่า วันนี้น่าจะมีอีเวนต์อยู่ตรงนั้นเนาะ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ อะไรนะ
บริเวณซากุระคีครับ
สกิลาคีซึ่งสถานที่นี้เคยถ่ายหนังเรื่อง ถ่ายหนังเรื่องอะไร
Bad Genius
ถูกต้อง Bad Genius นี่สถานีนี้ เห็นไหมไม่รู้ อยากจะเข้าไปตามรอยแต่ขี้เกียจเสียค่าตั๋ว ค่า <laughs> ตั๋วรถไฟ
จริงๆ tap tap in tap off ก็ไม่เสีย
เออว่ะ เธอ
ฉลาด
ฉลาดมาก นี่คือสถานที่ที่มาถ่ายเรื่อง Bad Genius นะครับ หรือที่ภาษาไทยเรียกว่า ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ Bad Genius อะฉลาดเกมโกง เออ นี่ใครที่เคยดูมาตามรอยได้ สถานีรถไฟ Circular Quay
คือจะไม่รู้จะเดินยังไงแล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะครับ มันเหมือนกับอะไรนะ destination
ใช่ เป็น Final Destination
เอ่อ final <laughs> เป็น final destination ของของนักท่องเที่ยวเลยนะคือสถานี Circular Quay นะ ใครที่มาซิดนีย์เนี่ยก็มาได้ที่สถานี Circular Quay ก็กำลังจะเดินไปที่จุดแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ นั่นก็คือ Sydney Opera House นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ข้างๆที่ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ Museum Contemporary Art นะซึ่งที่ตึกนี้ก็จะมีงานศิลปะ ต้องบอกว่าวันนี้ก็คนที่นี่ชอบมาเดิน museum มากนะครับ แล้วก็ที่ museum เนี้ยก็ฟรีด้วย แล้วก็มีงานศิลปะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแบบเยอะมากนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงจุดแลนด์มาร์คของที่นี่แล้ว นั่นก็คือ Opera House นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ Sydney Opera House ซึ่งฝั่งนี้สวยกว่าเพราะว่าถ่ายรูปออกมาแล้วมันสวยกว่ามันไม่ต้องอยู่ใกล้นะครับ นี่คือจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของซิดนีย์เป็นจุดที่ทุกคนที่มาเที่ยวเนี่ยต้องมาถ่ายรูปเนาะถือว่าเป็นหนึ่งครั้งก่อนตายที่ควรมา
ถ่ายแล้วตายได้
<laughs> ถ่ายแล้วคือตายได้เลยนะเดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่อีกเหมือนกันนั่นก็คือสะพาน Harbour Bridge ออกเสียงถูกไหม
Harbour Bridge ถูกแล้วถูกแล้ว
Harbour Bridge เมื่อก่อนออกเสียงว่า Harbour Bridge
Harbour Bridge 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 Bridge
เออสะพาน Harbour Bridge นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเนาะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ Opera House เลยนะครับแล้วที่นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกอันหนึ่งที่ฮิตมากนะโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้กำลังจะมาถึงก็คือปีใหม่ที่ทุกคนก็ต่างมาจับจองเนาะเพราะที่นี่จุดพลุกันอลังการงานสร้างมากไม่รู้เหมือนกัน
อ่าก็คือเหตุขัดข้องทางเทคนิคนะครับเมื่อกี้คุยกันมาสิบนาทีที่ข้อมูลที่โชว์ความรู้นู่นนี่นู่นนี่อ่ะก็คือหายหมดจ้า
เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกันเยอะมากเลยเนาะ
ใช
แล้วก็กล้องก็คือไม่อัด
่ ก็คืออาจแต่ว่าแบบอยู่ๆมันก็ตัดไปแล้วเราก็คิดว่าโอ้
ประหลาด ก็ดับ อืม พอจะมีความรู้ไง
เออพอมีความรู้ตัดเลยบอกว่ามึงไม่จริงฟิลเตอร์คือฟิลเตอร์ความไม่จริง
เออพอจะมีความรู้ก็คือ ไม่ให้
เนี่ยจริงๆตรงเนี้ย area เนี้ยตลอดแบบแนวนี้เลยก็จะเดินได้ช่วงวิวิตแล้วก็ประดับไฟสวยมาก
อืม
โรแมนติกมากเหมาะกับ
ซึ่งข้างหน้าก็คือ เนี่ยวิวสวนหลังบ้านชัดๆนะวิวสวนหลังบ้านสวยมากสวยมาก
อืม อ่า
เออ
เราต้องแบบอัดเป็นคลิปสั้นๆไหมจะได้ไม่ต้องโดนตัดแล้วเดี๋ยวฟุตหาย
<laughs> ก็จริงอุตส่าห์ถ่ายมาตั้งนานฟุตหายไปหมดเลย
อืม
เศร้ามาก หนึ่งในกิจกรรมที่ ชาวออสเตรเลียนชอบทำในวันที่ อากาศดีนั่นก็คือการมานั่งปิกนิก อยู่ที่สวนสาธารณะนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะใต้สะพาน Harbour Bridge นะครับแต่วันนี้คนน้อยไปหน่อยปกติแล้วเนี่ยคนที่นี่จะเยอะมากโดยเฉพาะหาดที่บอนได ที่นี่จะมีหาดขึ้นชื่ออันดับโลกอยู่นะคือบอนไดบีชนะครับซึ่งถ้าอากาศแบบเนี้ยแล้วเราไป beach กันวันนี้เนี่ยคนก็คือ
อืม แตก
แตกแตนมากๆนะถ้าใครชอบแบบว่าดูฝรั่งฝรั่งแบบ หล่อๆอะไรเงี้ยที่หาดเนี่ยสุดยอด บอกแบบนี้
ไปไปนูดบีชเลยดีกว่า
เออเฮ้ยเออถ้าถึงพัน sub พาไปนูดบีชตอนนี้เราก็อยู่ในย่าน area hip hip
ฮิป
ฮิปฮิปโปไม่ใช่คือย่าน
ยังไงอ่ะ
hip ย่านฮิย่าน hip ก็คือ The Rocks
อ๋อ
ต้องมี S ด้วย The Rocks ซึ่งก็เป็นย่านแบบว่า hip hip มีร้านอาหารมีคาเฟ่ชิคๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออก็ เราลองไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ไงไข่เค้ก
ร้านนี้ต้อง
อืม
ไปกินไหมบอนได
เสียงที่ได้ยินนะฮะก็คือ เนี่ยอยู่ที่เมืองจีน อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ <laughs> ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ Merry Christmas ทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ChampPittawat ด้วย ชื่อช่องก็คือชื่อตัวเองสุดเลย <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องด้วยนะครับ ถ้าถึง พัน sub เมื่อไหร่จะพาไปเที่ยว Ghost Tour เออ
เออ
Ghost Tour ที่ซิดนีย์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า
ก็คืออยู่ห้องปิดไฟ
ก็คืออยู่ห้องปิดไฟแล้วก็ผีหลอกนะฟัง The Ghost ไป
How the goes.
<laughs> นะฮะก็ฝากฝากกดไลค์ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย